Montage.
Friendly, last operator standing.
One more, one more. I, yeah.
One op four remaining.
Yeah, back right there.
One friendly operator remaining.
Many hours later.
Sensor activated. One op four remaining. Sensor activated.
Right here.
Op four eliminated. Mission successful.
ข้างหลังข้างหลัง
พี่มีมีโดน
ใต้ดินนะใต้ดินทางเข้าใต้ดินนะ
แม่งอย่าพีกดีกว่าเชื่อกู
คุมหน้าไว้หน่อยนะพอคุมหน้าไว้หน่อยคนนึง
ได้อยู่ได้อยู่คนหนึ่งกูได้อยู่คนหนึ่ง
อะไรที่ไม่เจ็บ
เฮ้ย
มันเจาะไม่ได้
รู้จักป่ะแล้วเส้นรุนเลนอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ย
กูมิเตอร์อยู่นะ กูยิงกินกล้าเข้าไปตั้งสามนัดไม่ตายเหี้ย
บูทไง
เดี๋ยวใครหยิบไปขูดไอ้เหี้ย
กูไง
ขูดเป็นเหี้ยอะไร
รอเหี้ยอะไร
เฮ้ยบาวนี่
มึงดูแกดเจ็ตกูด้วยเหี้ยกูได้ทุกสถานการณ์เลย
ฟิล์มฟิล์ม let's fucking go อ่ะ
เออ
มึงตะโกนนะเดี๋ยวกูกดกูไม่ตะโกนแล้วกูปวดหัวไอ้สัส
ลงดันอ่ะได้อยู่แต่กูยังไม่ได้ทำ quest เลย
เอาโอเค
กูเก่งแล้วโอเค
You've located a bomb.
เอาบอมไปด้วย
Location and defuse it. You have dropped the defuser.
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเช็คเช็ครอบสุดท้ายเช็ครอบสุดท้าย
I'm reloading.
ตรงนี้เปิดได้ โอเคไป
ยังไม่โทรยังไม่โทร
โอ้
โทรละ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งปิดพอดี
ไอ้สัตว์วิจิวดักอยู่บันไดฝั่งโน้นแล้วก็มีมิลล่าบันไดนี้มีนะบันไดมา
โดนบันไดโดนบันไดบันไดขวากูมีขับขาด
วิจิวไปละมีเจเกอร์ด้วย
ถ้ามันผีไฟกินอะไรของแม่งวะเนี่ย
มีทั้งเจเกอร์ทั้งวิจิวนะฮะฝั่งข้างหน้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
อีกมีอีกมีอีก
Bomb has been located.
เข้าคาระวังกับดักแคบแคท
Must recover the defuser. Down to one friendly.
เหี้ยกระสุนมึงก็โดนให้กูหน่อยสิ
อยู่ไหน
มันอยู่มันเป็นเมล่า
ในในห้อง
ตายแหละ
ในห้อง
ยี่สิบนัด
เฮีย reload ไปชั่วโมงนึง
One hour later.
คืออะไรวิจิว
ไอ้
เหี้ยเกือบอะเกือบพี่ไม่โดนหัวได้ไงวะ
Op four, last operator standing.
ฮะ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
มึงดูมึงดูเอาแล้วกันมึงดูเอาแล้วกัน
แนวเดียวกันเป๊ะอยู่นี่อยู่นี่
The defuser is no longer in your possession.
Ala pushing you. Nice. Go for pop.
ไอ้เหี้ยตานี้มีมจังวะมีคนเลเซอร์ตายตานี้โดนไฟตายอะไรของมึงเนี่ย
ใครโดนไฟตาย
อีล่า
Be advised, Op four has located a bomb.
I Q ninety ninety.
Enemy drone is moving into position for scan.
On your right, Liz. On your right. Oh no. Sorry, sorry.
Op four found a bomb. You must defend it. One friendly remaining. Op four, last operator standing.
Oh no. I Q is slow.
Friendly victorious.
Nice.
Hostiles eliminated. Op four, last operator standing. The defuser is no longer in your possession. Op four located a bomb. Protect it.
Cover me, reloading!
Op four, last stop standing.
Reloading!
Op four eliminated. Mission successful.
อ๋อตาบอด
เออ what the โอ้ยเฮียแม่งนอนอยู่ในห้องน้ำแต่กูโดนมึงเหรอจุลง
อ่ะแล้ว
ใช่
มึงเข้าทางไหนวะ
กูลองเข้าตามกูลองเข้าตามรอบนึง
โอ้ตกใจหมด
ที่ลิเซียนนอนอยู่ในห้องน้ำมันตายยัง
กูเช็ค
เฮ้ย มันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
หืม
เฮ้ยยังไม่ตายไปดิ
แบนดิตตาย
Op four last operator
เหลือมึงคนเดียว
มันเดินเข้ามาได้ไงวะ what the fuck
ขึ้นมาตอนไหน
ไม่มีกล้องดูเลย
ลิเซียน
อีเซนตายไปแล้ว
กับดักลิเซียนข้างหน้ามึง ไม่มีกล้องเลยวะไม่มี info เลย น่าจะขโมยโดนเพื่อนได้
มันน่าจะโอนแบบ authority กันได้เนาะ
ข้างหน้ามันมันถึงข้างหน้าเลย
เราที่ไม่ใช้ skill เหรอวะ
Mission successful.
โอ้ยถ้าใช่แต่ skill มันเสียงดังไง
เออ
กูกูแอบอยู่โคตรนาน
กูไม่
skill